สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การงานของคุณนะ ภาพรวมการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการงานค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่แฮงแมนค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ และเป็นไพ่ฮาโลแฟนค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ การงานในเดือนนี้นะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับใครที่ว่างงานและต้องการหางาน ในเดือนนี้นะคะ เอาจริงๆแล้วอะตามหน้าไพ่อะมันมีโอกาสเข้ามาแหละ แต่มันอยู่ที่ว่าชาวกันย์เองเนี่ยจะกล้าที่จะลงมือทำไหม กล้าที่จะรับไหม กล้าที่จะออกจากเซฟโซนหรือเปล่านะคะ ก็อยากให้ชาวกันย์เนี่ยมีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสามารถ มั่นใจในศักยภาพของตัวเอง แสดงมันออกไปนะคะ ถ้าหากว่าโอกาสมันมาถึงแล้วอะ เราก็ต้องคว้านะคะ ชาวกันย์ หรือชาวกันย์บางคนอาจจะแบบ อืม เบื่อ เบื่อที่จะแบบเป็นลูกน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย เบื่อที่จะเป็นพนักงานแล้วนะคะ ก็ลองมองดูนะคะว่าตัวเรามีความสามารถด้านไหนนะคะ สามารถที่จะเขาเรียกว่าแปลงมาเป็นเขาเรียกว่าโอกาสแล้วก็รายได้ให้กับตัวเองได้บ้าง ก็ลองสำรวจตัวเองดูก็ได้นะคะ มันอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้ชาวกันเนี่ยค้นหาตัวเองเจอก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับคนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ เอ่อ มีเขาเรียกว่า จะต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ เพราะว่ามันมีงานที่ตัวคุณจะต้องรับผิดชอบ อยู่แล้วด้วย และยังจะมีงานที่เขาเรียกว่าจำเป็นที่จะต้องทำนะคะ งานขอความร่วมมืองานการกุศลอะไรอย่างเงี้ย เออ ดังนั้นนะคะ คุณต้องบริหารจัดการงานให้ดี บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ อย่า อย่าทิ้งงานไว้คิดว่า เอ่อ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ทำก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นดินพอกหางหมู ดังนั้นชาวกันต้อง ต้อง ต้องขยันนะคะ แล้วก็ต้องบริหารจัดการทั้งงานและเวลาให้ ให้ balance กันให้ได้นะคะ เอ่อ สำหรับ ชาวกันที่เป็นพนักงานประจำเนาะ เอ่อ เพื่อนร่วมงานนะคะกับเจ้านายนะคะ ก็มองว่าในเดือนนี้ เอ่อ ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะคะ มองว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะคะ ชาวกันเนาะ สำหรับชาวกันที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนของการประคับประคองและก็เป็นเดือนของการที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ แก้ไขปัญหาในองค์กร ในผลิตภัณฑ์งานอะไรของคุณก็แล้วแต่ ในสินค้าบริการของคุณก็แล้วแต่นะคะ เป็นเดือนของการที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ยังไม่ได้เหมาะกับการลงทุนเพิ่มนะคะ ยังไม่ได้เหมาะกับการที่จะแบบมองหาธุรกิจใหม่อะไร ดังนั้นเป็น เป็น เป็นช่วงเวลาของการแบบแก้ไขปรับปรุงนะคะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจนในเดือนนี้นะคะ อืม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการเงินนะ การเงินกับสุขภาพ เอ้ย ไม่ใช่สิ การเงินกับ เอ่อ โชคลาภ เออ การเงินกับโชคลาภของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไรนะคะ สิบดาบค่ะ เดทนะคะ การเงินและโชคลาภ Temperance ค่ะ หนึ่งถ้วย ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ การเงินของคุณในเดือนนี้นะ มองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คุณวางแผนเลยนะคะ ดังนั้นจง จงวางแผนให้รอบคอบรัดกุมสำหรับในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการดูแลสุขภาพนะคะ ค่ารักษา ค่ายา ค่าหมอนะ หรือ เอ่อ งานขาวดำอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ และโชคลาภของคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ จาก ความเจ็บป่วยนะ อย่างเช่นนะคะ เอ่อ เงินจากประกันอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ นอนโรงพยาบาลเงินค่าชดเชย ตกเบิกอะไรประมาณนี้นะ หรือมีโอกาสที่จะได้เป็นมรดกนะคะ จาก จาก อ่า งานขาวดำ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ เอ่อ ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ต้องระมัดระวังนะคะ โชคลาภที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นทุกขลาภ ดังนั้นต้องแบ่งทำบุญด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะเพิ่มเติม ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับชาวกันมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่ควีนถือดาบค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันในเดือนนี้ไพ่ เตือนในเรื่องราวของหนึ่งเลยนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจนะ เอ่อ ทำอะไรก็ไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ดี ไม่ได้ดั่งใจ คาดหวังมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ ก็กระทบกับอารมณ์ของชาวกันนะคะ ทั้งอารมณ์คำพูด การความใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวกันต้องคามดาวตัวเองให้ได้นะ อืม นะคะ เอ่อ แล้วก็ในเรื่องราวของ เอ่อ นอก นอกจากความไม่ได้ดั่งใจ แล้วนะคะ ก็ยังส่งผลกับสุขภาพของตัวคุณด้วย นะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีนนะคะ หนึ่งวันพันอารมณ์ได้เลยนะคะ เนาะ แล้วก็ เอ่อ ความ ความไม่พออกไม่พอใจของตัวเอง ไม่ว่าจะไม่พอใจตัวเอง หรือไม่พอใจสิ่งรอบข้างก็แล้วแต่นะคะ ชาวกันนะคะ ต้องมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ เอ่อ ประมาณนี้นะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงด้านใดบ้างให้กับชาวกันมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สองดาบค่ะ Hermit นะคะ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่คิงถือดาบ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกันลัคนากัน หนึ่งเลยนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง อืม แสงสว่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันตะเกียง หลอดไฟ โคมไฟ โซลาร์เซลล์ ค่าไฟ นะ นอกเหนือจากสิ่งพวกนี้แล้วก็จะมีแสงสว่างทางด้านการศึกษา ได้นะคะ เป็นทุนการศึกษาได้นะ เป็นเกี่ยวกับ ผู้ป่วยทางด้านสายตาในเรื่องราวของการมองเห็นนะคะ การทำบุญบริจาคเงินแว่นตานะคะ ให้กับมูลนิธิคนตาบอดอะไรประมาณนี้ก็ได้ ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ดูที่น่าเชื่อถือด้วยนะนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีพวกหนังสือเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าหากว่าเป็นมีเวลามีโอกาสที่จะไปอ่านหนังสือนะคะ ให้ให้เขาเรียกว่าให้เด็ก ให้ผู้พิการทางสายตา ให้คนแก่ ให้บ้านพักคนชราฟังแบบนี้ ทำกิจกรรมแบบนี้ได้ ก็ดีมากๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ชาวกันเนาะก็จะมีการทำบุญเกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ สุขภาพก็คือถ้าหากว่าใครมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดนะคะ หรือใครนะคะที่ จะบริจาคเป็นผ้าห่อศพโลงศพนะคะ ทำบุญกับศพไร้ญาติได้ก็ดีนะคะอืมจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการทำบุญเสริมดวงกับชาวกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ